อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเต สมันตา ส ตโย ชนะสตสหัสสานิพุทธชาละ ปริเคเต รักขันตุสุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา
พระคุณ
สวัสดี
สวัสดี
เจ้า
ค่ะ
ค่ะ ผักบุ้งค่ะ
ก็ได้เวลานะครับ
เมษาค่ะ
วันนี้เราพาทุกท่านมาตักบาตรทางน้ำหนึ่งเดียวในนครศรีธรรมราชที่วัด
7:10 น. พระคุณเจ้า ได้พายเรือ
ธาราวดีพ่อท่านจบค่ะ
มาแล้วนะครับลำแรกที่
จริงๆต้องบอกว่า
พ่อแม่พี่น้องพุทธบริษัทเห็น
วันนี้ที่มีโอกาสได้มาเพราะผักบุ้ง
นะครับ นั่นก็คือ
ค่ะ
ชวนมาแล้วก็
ท่านเจ้าอาวาสวัดธาราวดีของเรานะครับท่านพระมหา
แนะนำมาว่า ถ้ามาอยู่นครศรีธรรมราช
ต้องมา
ต้องมา
วิทวัฒน์
ตักบาตร ทางน้ำ
ธีรยานทัศสี
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 6 นะคะจะจัดทุกเสาร์สุดท้ายของเดือนค่ะบรรยากาศจะเป็นยังไงไป
นะครับเจ้าคณะตำบลวังจาก เจ้าอาวาสวัดธาราวดีนะครับท่านพายเรือด้วย
ร่วมบุญกันเล
ค่ะ
ย
ตัวท่านเองนะครับ
ทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา ส ตโยชนะสตสหัสสานิปัจเจกะพุทธชาลาปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุ อิม สมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัต
นี่วันนี้นี่มี
ตา
หมอนวดหมอบีบหลายคนอยู่ช่วยอุดหนุนกันได้ แล้วก็สามารถที่จะ ร่วมกิจกรรมหลังจากนี้ได้อีกหลายๆกิจกรรมด้วยกัน ในวันนี้อาตมาภาพในนามตัวแทนคณะสงฆ์ก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ให้มีจิตใจเข้มแข็ง ขอให้มีศรัทธาตั้งมั่นในพระพุทธศาสนา ขอให้มีอายุยืนยาวจะได้สร้างบุญสร้างบารมีไปได้นานๆ ขอให้มีครอบครัวที่อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้มีสติปัญญาดีในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ในการแก้ไขปัญหาชีวิต ตลอดถึงใช้ปัญญาดับทุกข์ได้สิ้นเชิง และตั้งความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ชอบประกอบแล้วด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นๆ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ และจงพลันสำเร็จทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา
ตั้งใจ
ราชเสมานาเขเตสมันตา สตโย ชนะสตสหัสสานิพุทธชาละ ปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สตโยชนะสตสหัสสานิธัมมชาละ ปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตโยชนะสตสหัสสานิปัจเจกพุทธชาลปริเคเต รักขันตุสุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตโยชนะสตสหัสสานิสังฆชาล ปริเขเต
เชิญเลยนะคะ
รัก
แล้วเดี๋ยวเราไป
ขันตุ
ลอดโบสถ์ขอพรด้วยกัน
สุรัก ขันต
นะคะ การมาทีุ่นี่อย่าลืมนะคะ เราต้องไหว้สักการะพระประธานก่อนนะคะ แล้วก็ไปลอดโบสถ์ขอพรค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่มีอยู่จริง เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจสงบกายวาจาใจ นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เราก่อกองทรายกันค่ะ หรือว่าหลายคนนะคะอยากจะใส่เสื้อมัดย้อมขึ้นไปนะคะก็ได้นะคะไปตามผักบุ้งไปเลยค่ะ เดี๋ยวให้พิธีกรนะคะได้ดูแลตรงนี้นะคะเดี๋ยวผักบุ้งขออนุญาตพา
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
พุทธศาสนิกชนไปนะคะเรียนเชิญค่ะ
ครับ
เชิญเลยค่ะทุกคน ใครยังไม่ได้ลอดโบสถ์บ้างคะ ไปพร้อมกันเลยค่ะ
โอ้โอ้ ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกล อย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา โอ้ต้นยางยังยืนคงทน เหมือนดังคน ปักใต้ไม่ท้อชีวา โอ้แม่น้ำตาปี ยังไหล หลากมา เหมือนน้ำตา ชาวใต้ที่ไหลร่วงริน โอ้โอ ปักใต้บ้านเรา โอ้โอปักใต้บ้านเรา แม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกล อย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา ค่ำคืนนี้ ยินเสียงร้องโนรา นั่งลุงแววมา ข่าวว่าไม่พอจะกิน กรีดยางป่าตานทำงานอยู่เป็นอาจิน ข่าวว่าไม่พอกิน หนี้สินนี่รุ่งตุงนัง โอ้หนุ่มสาวตัวเจ้าไปอยู่ที่ไหน รู้ไหมเมืองใต้ ขาดคนจะคอยดูแล เมืองใต้วันนี้ ยังมี แต่พ่อและแม่ กลับไปช่วยดูแล ปักใต้บ้านเรา โอ้โอปักใต้บ้านเรา โอ้โอ ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกล อย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา อย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา
เจริญพร ญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน วันนี้ วัดธาราวดี หรือที่เราเรียกกันว่าวัดพ่อท่านจบซึ่งตั้งอยู่ตำบลบางจากอำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มีกิจกรรม ตักบาตรทางน้ำ ทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือน ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมมีแห่งเดียวในจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณี แบบโบราณที่ยังเหลืออยู่ นอกจากมาตักบาตรทางน้ำแล้วที่วัดแห่งนี้ ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเราเคารพนับถือ นั่นก็คือพระครูธรรมธราธิคุณหรือว่าพ่อท่านจบ ซึ่งเป็นหมอกระดูก ที่มีชื่อเสียงที่ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชและใกล้เคียง รู้จักกันเป็นอย่างดี ในเรื่องของการต่อกระดูกรักษากระดูก ได้มาที่วัดแห่งนี้แล้วยังมีอุโบสถซึ่งไม่เหมือนที่อื่นๆ เพราะว่าเป็นภาพวาดฤาษีดัดตน108ท่า เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่ พ่อท่านจบได้สร้างขึ้นเพื่อใช้ในการช่วยเหลือชีวิตคนในการ เกี่ยวกับรักษากระดูกหักกระดูกแตกในการปวดเมื่อยต่างๆและอุโบสถหลังนี้ยังสามารถที่จะลอดอุโบสถได้ด้วย ซึ่งถือว่า เป็นการแก้เคล็ดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ใครดวงตกดวงซวยก็สามารถที่จะมาลอดอุโบสถ ซึ่งหาได้ยากอย่างยิ่งว่าวัดไหนที่อุโบสถสามารถลอดได้ และภายใต้อุโบสถนั้น ยังมีเสาหลักวัด เสาหลักวัดนั้นบ่งบอกถึงความมั่นคงและก็ความเจริญของวัด ภายในเสาอุโบสถนั้นเนี่ย ภายในเสาอุโบสถหรือเสาหลักวัดนั้นเนี่ยก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งตั้งแต่ วัดธาราวดีได้รวบรวมไว้และก็ชาวบ้านนำมาใส่จนเต็ม ซึ่งเชื่อว่ามีเทวดาประจำวัดหรือเรียกว่าเจ้าวัดนั้นสิงสถิตอยู่ใครมากราบไหว้ขอพรก็ อาจจะได้สมดังใจปรารถนาทุกประการ กิจกรรมตักบาตรทางน้ำที่วัดธาราวดี ซึ่งถือว่าเป็นแห่งเดียวในจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็มีความเป็นมาจากโครงการ U2T ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ได้มาจัดกิจกรรม ตลาดริมคลองบางจากตักบาตรพระทางน้ำ ที่บริเวณท่าน้ำของวัดธาราวดี ครั้งแรกนี้ได้จัดขึ้น ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งสืบเนื่องมาจากว่า วัดธาราวดีนั้นมีกิจกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของวัดอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือการทอดกฐินทางน้ำ ก็เลยคุยกันว่าน่าจะมีการตักบาตรทางน้ำเพื่อ รักษา วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของวัดธาราวดีเอาไว้เพราะว่าบริเวณริมคลองเนี่ยถือว่าเป็นหน้าวัดของวัดธาราวดีเพราะว่ามีการสัญจรทางน้ำเป็นหลัก จึงได้จัดกิจกรรมตักบาตรทางน้ำขึ้นมาคู่กับตลาดริมคลองบางจากก็เป็นกิจกรรมที่คู่กันตลอด สำหรับญาติโยมที่เดินทางมาไกลๆไม่สะดวกในการเตรียมของก็สามารถที่จะมาอุดหนุนแม่ค้า ชาวบ้านที่นำของพื้นบ้านมาขายสามารถใส่บาตรได้ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ทำมาจากต้นจากเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เรียกว่าบางจาก ไม่ว่าจะเป็นลูกจากเชื่อมน้ำลูกจาก น้ำผึ้งซึ่งทำมาจากจากและก็ยังมี ของกินต่างๆที่แปรรูปมาจากต้นจากลูกจากเยอะแยะมากมาย ให้ญาติโยมนั้นได้อุดหนุนสามารถที่จะ รับประทานได้ที่วัดซื้อกลับไปบ้านหรือว่าสามารถซื้อใส่บาตรพระได้ด้วยก็เลยเจริญพรญาติโยมมาร่วมกิจกรรมที่วัดทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนเป็นกิจกรรมเดือนละ1 ครั้งวันเสาร์สุดท้ายของเดือน
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา
อิ่มบุญอิ่มใจกันไปแล้วค่ะ ที่นี่นะคะก็ยังมีการสาธิตการสอนทำผ้ามัดย้อมนะคะแค่คุณเอาเสื้อมานะคะ
ใช่ค่ะ จาก
เอาสีขาวๆมาผ้าเช็ดหน้าหรืออะไรก็ได้ ที่นี่เราสอนให้ฟรีเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้อยู่กับพี่นุชนะคะพี่นุชสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่นุชค่ะอธิบายแบบง่ายๆให้หนูหน่อยยากไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอันนี้คืออะไรเอ่ย
ไม่ยากค่ะใช่ค่ะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์จากต้นจากอะนะคะ เราจะทำอย่างนี้แล้วก็ ลงไปต้มสัก1 คืนหรือ2 คืนนะคะสีมันจะยิ่งใช่ค่ะ
ทุกอย่างเลยเหรอ
ลำต้นของจากเลยค่ะ
ก็คือใบจาก
ใบจากต้นจากแกนจาก
ก้านกิ่ง ลูก
ลูกจากใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วพอเสร็จขั้นตอนนี้ใช่ไหมคะ
แล้วมันได้สีเหรอ ค่ะ
พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้วเรากรองด้วยผ้าขาวเนี่ยค่ะ ผ้าขาวอันนี้ กรองออกมาจะเป็นน้ำตัวนี้
อ๋อกรองเพื่อให้มีแต่น้ำ
ใช่ค่ะพอน้ำตัวนี้เสร็จเรียบร้อย
นะคะ
เราก็เอา ขึ้นอย่างนี้ ถูกไหมคะ
นี่ก็คือผ้าขาวๆ
อย่างนี้เสร็จ ใช่ค่ะแล้วก็เอาไปลง
อุ้ยเหมือนทำคุณใส่เลยอะ ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ เอาไปลงในน้ำปูนใสค่ะ
อ๋อนี่คือน้ำปูนใสเหรอ
ใช่ค่ะเพื่อให้มันเกิดสีเข้มข้นขึ้น
อ๋อ
แล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปลงด้วยน้ำสะอาด เดี๋ยวอันนี้จะแกะให้ดูนะคะ
ค่ะ เราเริ่มจากการทำสักผืนเลยไม่ได้ไหมพี่ได้ไหม
ทำลายได้ได้ค่ะได้ได้น้องผักบุ้งน้องผักบุ้งเริ่มเลยก็ได้
เราเริ่มต้นใหม่เลย ได้ให้หนูเริ่มใหม่เลยเมษายื่น
น้องให้ลายเลยน้องให้ลายเลยค่ะ
โอ้จะมีหนึ่งเดียวในโลกนะคะ
ใช่แล้วน้องกลับไปเลย
ดิฉันว่ามีคนประมูลสักประมาณ3 ล้านแน่เลยอะ
<laughs> น้องก็กลับไปเลย
ทำยังไงคะอันดับแรก
น้องก็ให้มัดแบบแล้วแต่เลยน้องด้านนี้ก็ได้ค่ะ
มันยังไง อ๋อแล้วเจ็ดจินตนาการของหนูเหรอ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
หนูอยากมันให้เป็นรูปช้างอะค่ะ
อ๋อต้องวาดก่อนค่ะอย่างนั้น
<laughs> อ๋อโยกโยกโยกอ๋อเราจะมัดยังไงก็ได้เหรอ
เนี่ยค่ะ ลายมันก็จะออกประมาณอย่างนี้อันนี้ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะคะ
เดี๋ยวผักบุ้งจะทำลายคือมัดกับหนังยางแน่นแค่ไหนพี่
ใช่ค่ะ เอาแน่นนิดนึง
แน่นนิดนึง
ให้แน่นๆเลยค่ะน้อง
โอเคมัดแน่นๆนะน้องอะไรเงี้ยอ๋อนี่ผักบุ้งจะมัดจุกข้างจุกกลางแล้วก็
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะแล้วแต่น้องเลย
อ๋อแล้วแต่หนูเลยแต่หนูจะไม่รู้เลยใช่ไหมคะว่าลายไหนถ้าหนูยังไม่เซียนพอ
ใช่ค่ะ <laughs>
ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าคนทำบ่อยๆจะรู้ใช่ไหมคะจะรู้ลายของเขา
ใช่ค่ะ มาแน่นๆเลยค่ะ
สองจุกนะคะ
สองสามจุกอะไรก็ได้ค่ะ
เย็น ได้ได้แล้วไม้ไอติมไว้ทำอะไรอะคะ
ก็แต่งเหมือนกันค่ะทำเป็นไม้ว่าค่ะ
ขอไม้ไอติมหน่อยค่ะอยากได้แบบ
น้องค่าแล้วแต่เลยอย่างแล้วก็พันแล้วก็ผูกอะไรเงี้ยได้หมดเลยแล้วแต่น้องเลย
อ๋อ ค่ะ เรามีเพลงประกอบด้วยนะคะตอนนี้รอบหมอแม่ค้าขนมจีนอยู่นะคะ จากนั้นหนูทำไงต่อหนูเสร็จแล้วเมษาทำด้วย
เสร็จแล้วแช่ค่ะ
อีกอันหนึ่งอีกชุกหนึ่งอีกชุก
แต่ตอนนี้การแช่มันจะใช้เวลาประมาณ20 นาที
โอเค
น้องก็แกะอันนี้ก็ได้
ได้ได้อันนี้นี่ของหนูหนูจำไว้ก่อน
ได้น้องก็จำของน้องไว้ประมาณ20 นาทีแช่ไปได้เลยค่ะ
มันจะออกมาเป็นสัตว์ประหลาดไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
<laughs> ไม่ค่ะพี่นุชรีบบอกว่าไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
แช่20 นาทีใน
ค่ะน้องอันนี้แกะเพื่อให้
ค่ะ พี่คะแล้วนอกจากต้นจากเนี่ยเราทำจากอะไรได้อีกบ้างไหมคะแบบสีอะไรอย่างเงี้ยหนูแช่ไว้ก่อน
ไม่ได้เนาะ
อุ้ยร้อน
ร้อนร้อนร้อนมันอุ่น
ที่นี่ทำกับจากนะคะ
อันนี้แกง ก็ใบจาก
ใบจาก
ก็เอาไปทำเป็นดอกไม้
ค่ะ
ย้อมสีแล้วเราย้อม
ค่ะ
ด้วยสีเคมีจากใบมันนะคะประมาณนั้น
ค่ะค่ะแต่อันนี้ก็คือสีธรรมชาติ
ใช่ธรรมชาติ
โอเคงั้นเราแกะหลังจาก 20 นาทีเอาแช่ก่อน
เอาน้องแช่นี่ก่อนแช่ในน้ำปูนก่อน
เอาแช่น้ำปูนก่อน อันนี้แช่น้ำปูนใส่ต่อ20อันนี้20อันนี้20
น้ำปูนใส ไม่อันนี้แป๊บเดียวค่ะสักพักหนึ่งใช่ค่ะ
อันนี้แป๊บเดียว ฉันจะได้ของแล้วนะ
นั่นแหละ
นับ1 ถึง 100ได้ไหมอะ
ได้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 
ร้องเพลงไป
ได้ได้เลย
พาไปเที่ยวในฝันพาไปนั่งจูตีได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคเสร็จแล้ว
น้องก็แกะ
แกะ
แล้วก็ล้างอันนี้มันจะออกมาเป็นอย่างนี้
เสร็จแล้วแกะ อ๋อ อ๋อนี่คือไม้ไอติม อ๋อแล้วแต่ใครจะแบบดีไซน์
ใช่
หนูเห็นที่มันเป็นดอกไม้เราต้องทำยังไง
ทำได้หมดเลย
ฉันกลัวเพลงที่นี่มากเลยนะ
ลายนี่ <laughs> อันนี้แล้วน้องซัก
โอ้
ด้วยน้ำสะอาด
เฮ้ยหนึ่งเดียวในโลก
ซักด้วยน้ำสะอาดเลยค่ะ
โอเคแล้วก็ซักด้วยน้ำสะอาดปรึ๊บ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะบิดก็แห้งแล้วตากได้เลย
ค่ะ เราซักกี่น้ำอะคะ
นี่ครั้งเดียวพอแล้วค่ะ ใช้ได้แล้ว
โอเคแล้วก็รอจนแห้ง
ค่ะเนี่ย
ก็จะเป็นผ้าที่ ลายเดียวในโลกเย้
กุหลาบเวียงพิงดอกนี้บ่มีเจ้าของพึ่งแหลกยามบ่มีไผจองเป็นเจ้าของของใจเด็ดดมส่งกลิ่นอบอวนอยู่ยวนหัวใจไปตามสายลมฝันทั่วแคว้นแดนไทยไม้ชมสมเป็นกุหลาบเวียงเหนือกุหลาบเมืองในทั่วดินแคว้นในแดนสยามยังบ่มีเทียมเท่าความงามเปรียบดังสาวชาวพิงงามเหลือบ่ได้แต่งตามซ้ำส่งไว้ลวงให้ใครหลงเชื่อปากบ่แดงแก้มบ่ได้เถือคิ้วบ่ได้เถือดินสอ กุหลาบเวียงพิงดอกนี้สวยจริงเจ้าเอ๋ยยังบ่มีผู้ใดไหนเลยมาล้มเล้าเอาไปพนอ ด้วยสาวชาวเพียงกูบ่ฮักจริง
สวัสดีพี่เล็กชวนชื่นด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นอกจากจะมีผ้ามัดย้อมที่ลายเป็นหนึ่งเดียวแล้ว เรายังมีลายสกรีนเป็นใบไม้แบบนี้ได้ ดิฉันนึกว่าใช้เครื่องทำเขาเรียกว่าอะไรคะลายแบบนี้
Eco Print ค่ะ
Eco Print นะคะ
ค่ะ
วิธีการทำเนี่ยยุ่งยากไหมคะพี่
ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะต้องใช้ความละเอียดแล้วก็ใช้เวลาในการจัดเตรียมใบไม้แล้วก็มาทำทันทีเพื่อรักษาสีธรรมชาติค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ก็คือใบไม้อะไรก็ได้เหรอพี่เนี่ย
ไม่ใช่เลยค่ะ เราต้องเลือกใบไม้ที่
มาเรามานั่งกัน
คุณภาพของใบไม้ที่จะต้อง ให้สีลงบนผืนผ้า เช่นใบสักทอง
อ๋อ
ใบเพกาแพงพวย
นี่ใบอะไรอ่ะ
อันนี้
สาธิต
จะสาธิตให้ดูว่าเราใช้เทคนิคในการวางใบไม้ยังไงลงบนผืนผ้าแล้วม้วนยังไงถึงจะเอาไปนึ่ง
โอเค ค่ะ โอเค มันต้องเจาแบบนี้
ถูกไหมคะ แล้วถึงจะออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ผ้านี้หลังจากที่เราแช่ด้วย น้ำ สารมอเดน4 ชั่วโมง สารมอเดนก็คือสารส้ม
อ๋อ
น้ำส้มสายชู แล้วก็ปูนขาวมาผสมกันในสัดส่วน แล้วก็เอาผ้านี้ไปแช่ 4 ชั่วโมงหลังจากนั้น
สัดส่วนเท่าๆกันเหรอคะ
เราก็ไปตัดใบไม้ที่มีคุณสมบัติ
เช่นใบ
เช่นใบเพกา ใบสักทอง ดอกดาวเรือง
โอเค ดอกดาวเรืองได้
เป็นต้นนะคะ ตรงนี้ดูได้เยอะแยะมากเลยใน
ค่ะ
อินเทอร์เน็ตนะคะ
โอเค
แล้วเราก็มาวางนะคะ
จากนั้น
ตรงนี้เราก็วางให้สวยงามตามที่เราต้องการนะคะเป็นจินตนาการอันนี้ค่ะ
สมมติว่านี้เป็นใบสักทองนะคะ สมมตินะ
อันนี้ก็จินตนาการตามที่เราอยากจะวางนะคะ
อ๋อ นี่คือม้วนไว้ก่อน
เราก็ใส่ใบไม้ อันนี้เราแบ่งครึ่งเดี๋ยวเราจะทับลงไป
อ๋อ
นะคะเราจะทับลงไปเพื่อให้ได้สองด้านเหมือนกันนะคะแล้วสองด้านมันจะออกมาเหมือนกัน
ยังนึกไม่ออกเลยอ่ะว่ามันจะเป็นยังไงต่อ
นะคะเสร็จแล้วพอเราวางอย่างนี้นะเราก็ดาวเรือง
ดาวเรือง
ยังสวยไม่พอเราก็เอาดาวเรืองต้นนี้ก่อนนะคะ เทคนิคการที่จะวางใบไม้นะคือเราต้องตัดจากต้นแล้วก็ควรจะวางให้เร็วที่สุดเพราะว่า
อ๋อค่ะ
เมื่อสีจากใบไม้เนี่ยมันเหี่ยวหรือมันออกไปนะมันจะทำให้สีมันหายไปด้วยเพราะงั้นเราต้องวาง
ก็คือต้องเอาสดๆจากต้นเลย
ค่ะเราควรจะเอาสดๆจากต้นนะคะอันนี้
เพราะฉะนั้นเราควรปลูกดอกไม้ในบ้าน
ควรจะมีความพร้อมของดอกไม้ในบ้านเราก็ใส่ดาวเรืองให้สวยงาม
หนูยอม อ๋อโอเคเด็ดจากต้นกลิ่นมันยังได้กลิ่นอยู่เลยอะ
เทคนิคก็คือเริ่มจากสิ่งที่มีไงคะถ้าเริ่มจากสิ่งที่มีเราจะทำง่ายมากเลย
ค่ะ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าขายได้ราคานะคะ
ค่ะ ก็หนูเห็นแล้วว่าจากมัดย้อมปกติเนี่ยเขาสวยแล้วพอเป็นอันนี้ก็สวยไง
หลังจากตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราวางกึ่งกลางด้านหนึ่งทีนี้เราก็จะเอาอีกด้านหนึ่งไปทับ เพื่อมันจะได้ติดทั้งสองด้านไงคะ
อ๋อที่เราม้วนไว้ตะกี้
ใช่แล้วเราก็กดลงไป ถูกไหมคะเรากดให้เรียบอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาพลาสติกมาทับ ก่อนที่จะม้วน
ถุงพลาสติกอะไรก็ได้เหรอคะ
อันนี้มันควรจะเป็นพลาสติกอาจจะเป็นถุงดำก็ได้หรืออาจจะเป็นถุงแรปก็ได้แต่วันนี้เราใช้วัสดุในสิ่งที่มีเราก็เอามาใช้ตรงนี้ก่อนเป็นสาธิตให้ดูนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เราวางลงไป
โอ้
แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องเอาไม้จริงๆมันต้องควรจะเป็นไม้กลมๆนะคะแต่วันนี้เรามีเท่านี้เราก็สาธิตให้ดู
ไม้กลมๆอ๋อเพื่อจะม้วน
เอาไปม้วน
ปั๊บ
เพื่อไม่ให้สีออกมาติดกันนะคะให้มันสีมันอยู่คงที่ค่ะ
แต่ว่าถุงพลาสติกนี่สำคัญเลย
ใช่อันนี้เสร็จแล้วเราก็เอายางมามัด เพื่อว่าไม่ให้มันขยับเขยื้อน
มัดแน่นแค่ไหนคะ
อันนี้มัดเบาๆค่ะเพื่อไม่ให้ผ้ามันขยับเขยื้อนเท่านั้นเอง
หลวมๆอ๋อค่ะ
อันนี้เบาๆนะคะ
สองทบ
ไม่เหมือนมัดย้อม
พอมัดย้อมจะมัดย้อมจะแน่นกว่า
ใช่เสร็จแล้วเราก็เอาเชือกมาพันรอบอีกทีหนึ่งแล้วเอาไปนึ่ง4 ชั่วโมง
นึ่งอะไรอะคะ
สีนึ่งค่ะนึ่งด้วยความร้อนนะคะ4
นึ่งเหมือนนึ่งขนม
ชั่วโมงแล้วก็สีก็จะออกมาเป็นหน้าหลังแล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อได้ทั้งหน้าทั้งหลังแบบนี้เลยเหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะเทคนิคตะกี้ที่เราบอกว่าทำไมมันถึงต้องพับครึ่งหนึ่งนะคะ
โอ
โอเค้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะ
เป็นยังไงบ้างคุณเมษาวันนี้เห็นไหมวันนี้ผักบุ้งมาพามาเที่ยวรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ครั้งแรก
ใช่
แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็เหนื่อย
ค่ะ ร้อน
เหนื่อยร้อน
เด็กกรุงเทพร้อนนะคะ ก็คือมาที่วัดธาราวดีเนี่ยจะมีเสาร์สุดท้ายของเดือนนะคะ ซึ่งก็เลยชวนเพื่อนน้อยมาเที่ยวนะคะ ซึ่งวันนี้นางก็จะได้ประสบการณ์ตั้งแต่มาเลยก็คืออันดับแรกเราทำอะไรกันก่อนคะ
มีตักบาตร
ค่ะ
ใส่บาตรเนาะใส่บาตรทางน้ำแล้วก็มีแบบไปแบบลอดโบสถ์ไปไหว้พระไปลอดโบสถ์ไปขอพรแล้วก็ออกมาก็ข้างนอกก็จะแบบมีกิจกรรม
ใช่ค่ะ และที่นี่เขาบอกว่านะคะ
มี
ขอพรได้หนึ่งข้อค่ะ และจะสมปรารถนา ดิฉันแอบเห็นคุณขอประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ ขออะไรไปบ้าง
ข้อเดียวนะข้อเดียวข้อเดียวแต่ขอนานมากแล้วเดี๋ยวจะเทปหน้าเดี๋ยวจะมาบอกว่า
<laughs> ขอนานมาก ค่ะ
เดี๋ยวนะ
สมหวังหรือเปล่า
ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะสำหรับคนที่ดูเทปนี้อยู่นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ค่ะ มาได้ค่ะเสาร์สุดท้ายของเดือนที่วัดธารวดีพ่อท่านจบนะคะ อิ่มบุญอิ่มใจอธิษฐานขอพรนะคะ แล้วก็ได้มาทำความรู้จักกับชาวบ้านที่นี่น่ารักมากๆค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าขนม แล้วก็แบบพวกของแบบเขาเรียกอะไรเหมือนใครอยากซื้อกลับไปทานที่บ้านซื้อกลับไปฝาก
ของพื้นบ้าน
ใช่ค่ะต้องซื้อค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการเพื่อนเที่ยวค่ะ ก็พามาเช็คอินที่
จ้ะ
บางจากวัดธาราวดี
ดีค่ะ
เทปหน้านะคะ เราสองคนจะพาไปไหนอย่าลืมติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือ
ความสุขคือการได้ใช้ชีวิตที่สนุกสนาน ได้ทำงานที่ตนเองชอบ ได้ใช้ความสามารถเพื่อก่อให้เกิดผลที่ไม่ใช่แค่ประโยชน์ส่วนตน แต่เป็นบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา เช่นทำประโยชน์เพื่อสังคม เพื่อใครบางคน เพื่อโลกใบนี้ รายการเพื่อนเที่ยวนครศรีธรรมราชขอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความภาคภูมิใจ ให้คนในชุมชนเห็นคุณค่าในชุมชน รักถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเอง ให้ผู้คนทั่วไป ได้เห็นประเพณี วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวนครศรีธรรมราช